ขอความนอบน้อมจงมีแก่พระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมทั้งพระสัทธรรมคำสอนและพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลาย ขอถวายความเคารพแก่พระเถรานุเถระผู้สดับรับฟัง ขอความสุขความสวัสดีความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่บรรดาท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้รายการธรรมะคลายทุกข์ก็ได้มาพบกับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายตามปกติเช่นเคยนะ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ชีวิตของเราที่เกิดมาในโลกนี้ บางคนก็สุขบางคนก็ทุกข์เนี่ยวิบากกรรมแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนเกิดมาแล้วก็มีแต่ความทุกข์ ชีวิตนี้จะหาความสุขไม่ได้เลยตั้งแต่เกิด หาความสุขไม่ได้ในบาปส่งผล แต่บางคนเกิดมาแล้วโรคภัยไม่เบียดเบียน มีความสุข ปราศจากการอยู่ร้อนนอนทุกข์ ทำธุรกิจการค้าการขายเจริญก้าวหน้าเนี่ย บุญส่งผลนะวิบากผลแห่งกรรมมันส่งผล ทำให้บุคคลผู้ได้ทำความดีไว้มันก็ส่งผล ทำให้เรานั้น ประสบพบแต่ความดีเป็นอิทธผล แต่อย่างไรก็ตามชีวิตของเราที่อยู่มาถึงวันนี้เขาเรียกมาด้วยอำนาจของบุญ บุญนำพาบุญส่งเสริมบุญสนับสนุนจึงทำให้เรานั้นประสบพบกับความสุข เมื่อเราประสบพบกับความสุขแล้วก็อย่าประมาทกัน พากันทำบุญทำทานหน้าที่ของพุทธศาสนิกชนเนี่ย ท่านแสดงไว้ว่าหน้าที่ของพุทธศาสนิกชนมีสองอย่างตอนเช้าก็พากัน อุปถัมภ์บำรุงสมณะชีพราหมณ์ทำบุญใส่บาตรเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ พอถึงตอนเย็น มีมือถือดอกไม้ธูปเทียนนู่นเดินเป็นแถวไปนั่นไปวัดพระเชตวัน พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่วัดพระเชตวันไปเพื่อสดับรับฟังธรรม พระพุทธองค์ก็ได้ทรงแสดงธรรมะอันเป็นอุบายเครื่องขัดเกลา คนที่มีวาสนาปุพพาธิการอันสะสมมาดีแล้วพอได้ฟังธรรมบรรลุธรรมนี่ การฟังธรรมเนี่ยมันเป็นปัจจัย นำไปสู่ความพ้นทุกข์ ชีวิตของคนเราเกิดมาแล้วเนี่ยถ้าเราได้สร้างคุณงามความดีสร้างที่พึ่งที่เกาะที่ยึด คนคนนั้นเขาเรียกว่าสร้างที่พึ่งทางด้านจิตใจ ที่พึ่งทางด้านจิตใจเนี่ยเราก็ต้องฝึกหัดด้วยปฏิบัติด้วยทานก็เป็นที่พักแรมทางด้านจิตใจ ศีลก็เป็นอุบายที่พักแรมทางด้านจิตใจ สมาธิ อุบายเป็นเครื่อง ทำความสงบให้เกิดขึ้นแก่จิตใจของเรา เรื่องของปัญญานี่ก็ไม่แพ้กันนะ ทานศีลสมาธิปัญญา ทานเป็นสิ่งที่เราควรกระทำนะเพราะว่ามันเป็นการผูกมิตรสัมพันธไมตรีเนี่ยการทำบุญทำทาน ใส่บาตรพระเจ้าพระสงฆ์องค์เณรเนี่ยเป็นการสร้างเสบียง เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เนี่ยไม่ควรละควรทิ้งโบราณกบัณฑิต คนที่อยู่ใกล้พ่อใกล้แม่เนี่ยลูกผู้ใดได้อยู่ใกล้พ่อใกล้แม่เขาเรียกลูกคนมีบุญ ยากนะโยมนะคนที่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ต้องอดทน ทำใจเหมือนพระนะไม่ถือโทษไม่โกรธนะเขาเรียกว่าคนมีบุญ นอกที่จากจิตใจของเราได้สร้างคุณงามความดีสร้างที่เกาะที่ยึดทางด้านจิตใจเนี่ย เราก็ต้องสร้างความดีอย่างอื่นเพิ่มเติมเนี่ยนอกจากทานกุศล ทานกุศลเนี่ยบางที พูดว่าโดยวัตถุรูปธรรมเหมือนกับว่าเราไปสร้างให้วัดวาพระศาสนา แต่ถ้าเรามาพูดถึงวัตถุรูปธรรมก็เป็นอย่างนั้นสร้างวัดพระก็ได้กุฏิได้ศาลา ได้ห้องน้ำ แต่มาพูดถึงด้านจิตใจเนี่ยโยมกำลังสร้างวิมานสร้าง สถานที่พักแรมทางด้านจิตใจของเราเอง อย่าลืมนะคนทำบุญทำทานเนี่ยทานมันเป็นเครื่องเกาะเครื่องยึด บางคนเนี่ยระลึกนึกถึงบุญทานการกุศลอยู่ตลอด เวลาใกล้ดับจิตบุญกุศลทานที่ตนกระทำเนี่ยมันจะเป็นเสบียง ทำให้เราในระหว่างที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยมันภูมิใจ มีที่เกาะที่ยึดนะ นี่ทานังสักคัสสะโสปานังทานกุศลเนี่ยเป็นบันไดไปสู่สวรรค์อย่าลืมนะคนจะไปเกิดบนประตูสวรรค์วิมานชั้นฟ้าเนี่ยเราต้องอาศัยทาน คนทำบุญทำทานพาไปสวรรค์วิมานชั้นฟ้า ถ้าคนไม่ทำบุญทำทานจะไป สู่สวรรค์ได้อย่างไร สวรรค์ก็แปลว่าภูมิที่มีอารมณ์ดีภูมิที่มีอารมณ์เลิศทำไปแล้วมันเกิดความสุขใจนะ ทานังสักคัสสะโสปานังทานกุศลเป็นบันไดไปสู่สวรรค์ บางทีนะ เราจะไปนึกว่าสวรรค์นะต้องตายแล้วจึงไปจริงๆแล้วใจของเรามันไปก่อนนะ อย่างพระพุทธเจ้าตรัสว่ามโนปุพพังคมาธัมมา มโนเศรษฐามโนมยาวธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า มีใจเป็นหัวหน้ามีใจถึงก่อนสำเร็จแล้วแต่ใจหากว่า